ฟ็อกคลาสสิกวันนี้จะพาไปพบกับดาริว วาสเซล อดีตหัวหอกดีกรีทีมชาติอังกฤษ ซึ่งเล่นให้กับเลสเตอร์ซิตี้ในช่วงปีระหว่าง 2010 ถึง 2012 วาสเซลเกิดเมื่อวันที่ 13 มิถุนายน 1980 โด่งดังในเส้นทางอาชีพนักเตะกับแอสตันวิลล่า ก่อนจะย้ายไปเล่นให้กับแมนซิตี้ ฤดูกาล 2009-2010 ดาริว วาสเซลย้ายไปเล่นในตุรกีกับอันการากาซู ก่อนจะย้ายกลับมาเล่นให้กับเลสเตอร์ซิตี้ในปี 2010 ภายใต้การคุมทัพของสเวนโกรัน อีริกสันซึ่งทั้งคู่เคยร่วมงานกันมาก่อน ตอนสมัยอีริกสันยังคุมทีมชาติอังกฤษ วาเซลกลายเป็นตัวหลักของทีมตั้งแต่ฤดูกาลแรก ลงสนาม 31 นัดทำไป 4 ประตู ในศึกแชมเปี้ยนชิพ โดยทำประตูแรกให้กับทีมได้ ในเกมที่เลสเตอร์ถล่มเอาชนะดอนคาสเตอร์โลเวอร์ไป 5-1 อย่างไรก็ตามในเกมที่พบกับเวสต์แฮมในฤดูกาลต่อมา เมื่อเดือนตุลาคมปี 2011 เจ้าตัวก็ได้รับบาดเจ็บเอ็นไขว้หน้าหัวเข่าฉีกขาด จากการบาดเจ็บครั้งนี้ทำให้วาเซลต้องพักยาวถึง 6 เดือน ก่อนกลับมาลงสนามในนัดสุดท้ายของฤดูกาล แต่หลังจากหมดสัญญากับทีมในฤดูกาลนั้น เขาก็ไม่ได้รับการต่อสัญญาออกไป โดยทำสถิติลงสนาม 45 นัด ยิงไป 6 ประตูให้กับเลสเตอร์ สบายใจได้พรีเมียร์ลีกตรวจโควิด -19 รอบล่าสุดพบผู้ติดเชื้อ 1 รายเท่านั้น พรีเมียร์ลีกลีกสูงสุดของประเทศอังกฤษแถลงผลตรวจหาเชื้อไวรัสโควิด -19 รอบล่าสุดผลปรากฏว่าพบผู้ติดเชื้อมีผลเป็นบวกเพียงรายเดียวจาก 2,071 ตัวอย่าง อย่างไรก็ดีไม่มีการเปิดเผยชื่อผู้ติดเชื้อดังกล่าวแต่อย่างใด โดยผู้ป่วยจะเข้าสู่กระบวนการกักตัว 7 วัน การตรวจหาเชื้อครั้งนี้นับว่าเป็นครั้งที่ 13 ในพรีเมียร์ลีกโดยมีการทดสอบในระหว่างวันที่ 6-12 กรกฎาคม สัปดาห์ที่แล้วลีกสูงสุดแดนผู้ดีก็มีการตรวจหาเชื้อเช่นเดียวกัน แต่ไม่ปรากฏผู้ติดเชื้อแต่อย่างใด เท่ากับว่าจนถึงตอนนี้พรีเมียร์ลีกพบผู้ติดเชื้อ 20 เคสเท่านั้น หลังจากหยุดพักไปกว่า 100 วัน ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล 2020-2021 ลุ้นกลับมาให้แฟนบอลเข้าชมเกมในสนามได้บ้างแล้ว เมื่อมีการนำวาระเข้าที่ประชุมสภาสหราชอาณาจักร ซึ่งภาพรวมออกมาอย่างน่าพอใจ รายงานจากเมลออนไลน์เผยว่า เพราะการระบาดของไวรัสโควิด -19 อย่างหนักเมื่อเดือนมีนาคม ส่งผลให้ลีกระงับแข่งกว่า 3 เดือน พร้อมข้อปฏิบัติแบบใหม่ ทั้งเรื่องห้ามแฟนบอลเข้าชมเกม จำกัดจำนวนผู้มีส่วนเกี่ยวข้องใน matchday มีระยะห่างต่อบุคคล สวมหน้ากากอนามัย ทั้งนี้ภาพรวมตลอด 4 สัปดาห์ที่ออกมาถือว่าทุกฝ่ายให้ความร่วมมืออย่างดี รวมถึงตรวจหานักกีฬาติดเชื้อโควิด -19 รอบล่าสุดผลออกมาเป็นศูนย์ บวกกับสหราชอาณาจักรผ่อนปลนมาตรการการใช้ชีวิตประจำวันขั้นสูงสุดลงมาเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา ร้านเหล้า ผับ ไนท์คลับ กลับมาเปิดให้บริการอีกครั้ง รัฐบาลจึงมองว่าในภาคกีฬาก็สมควรได้รับการคืนความสุขเช่นกัน ขั้นตอนในการอนุญาตกองเชียร์ให้เข้าสนาม จะเป็นการทำงานร่วมกันของพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ปรึกษากับกลุ่มแฟนบอลต่างๆของสโมสร เพื่อให้เตรียมตัวคืนสังเวียน แต่ทั้งนี้ก็ต้องปฏิบัติตัวตามแบบ New Normal คือสวมหน้ากากอนามัย เฟสชิลด์ หน้ากากผ้า ล้างมือบ่อยๆ และหลีกเลี่ยงการชุมนุมในพื้นที่แออัดหากไม่จำเป็น ทางด้านลีกฟุตบอลอังกฤษที่ดูแลลีกอาชีพระดับรองลงไปตั้งแต่แชมเปี้ยนชิพอังกฤษจนถึงลีกทูก็ขานรับแนวทางเดียวกัน หลังจากมีการเสนอเริ่มให้แฟนบอลส่วนน้อยเข้าสนามชิมลางไปก่อน แต่ไอเดียนี้ถูกปัดไป สื่อดังยังอ้างอีกว่า เห็นรายงานการที่ประชุมที่แจกจ่ายออกมาแล้ว รัฐบาลใกล้ประกาศอนุญาตในเร็ววันนี้ เท่ากับว่าในนัดเปิดฤดูกาลหน้า ซึ่งคาดว่าจะเป็น 12 กันยา จะมีสาวกทั้ง 20 ค่ายเป็นสักขีพยาน